สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเมืองทองกันค่ะ ครูแองจี้พาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันค่ะทุกคนร้านนี้ถูกจริตแองจี้มากค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่แองจี้มากินซ้ำบ่อยมาก ทุกอาทิตย์ต้องได้มาค่ะ แต่สิ่งที่แองจี้สั่งเป็นเย็นตาโฟต้มยำค่ะ ทุกคนดูความหมูบะช่อดูความไข่สิคะน่ากินมากมากๆคนค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านเนี้ยจะมีความเต้าหู้ยี้นะคะ ซึ่งมันเป็นก๋วยเตี๋ยวในวัยเด็กที่แองจี้เคยกินพอได้กินแล้วนึกถึงตอนตัวเองเด็ก ๆ เลยค่ะทุกคน แล้วของที่เราชอบก็ชอบไม่ได้อยู่ในชามเรานะคะ ก็เลยต้องไปแอบคีบมาเป็นของตัวเองค่ะ ร้านนี้นะคะ มีเมนูให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนนอกจากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็มีข้าวไข่เจียวแล้วก็ข้าวกะเพราด้วยนะคะ ร้านตั้งอยู่ถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบสาม นะคะ อยู่ใกล้กับโดมิโนพิซซ่าเยื้องๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ใครเป็นก๋วยเตี๋ยว lover บอกเลยว่าร้านนี้ห้ามพลาดค่ะ